อ่ะมาอีกข่าวหนึ่งอันนี้จะเป็นข่าวสุดท้ายได้ยัง
จริงๆดราม่าหรอ
อันเนี้ยเมื่อกี้เขาข้างรักใช่ไหม
เหนื่อยแล้วอ่ะ อืม
อเล็กกับโบอ่ะอันนี้เขาก็ข้างรักเหมือนกัน
ยังไงคุณแม่
นั่นคืออาไทยกับน้ำเพชร
อะไรกลมกิ๊กเหรอ
เออโตแล้วโตเป็นหนุ่มแล้วแล้วก็น้ำเพชรอิสรีถูกไหม
อะไรน่ารักมาก เออ ค่ะ ใช่ใช่
เออ ก็คือว่าคือเขาอะอาไทยเขาเป็นคน support แฟนมากๆเลยนะ
โอ้
ไม่ว่าแฟนเขาจะไปประกวดอะไรถ่ายคลิปอะไรอย่างไงอะ
เออ
สมมติแฟนเขาไปประกวดเงี้ยเขาก็จะไปซื้อแบบว่าพวงมาลัยอะหรือว่าดอกไม้ที่แบบว่าที่มันแบบเป็นคะแนนโหวตให้ได้อะ
ค่ะ อย่าบอกนะ
เขาก็จะไปเหมาให้แล้วก็ไปให้เลยแบบ
อย่าบอกนะ
ให้คะแนนเขา
ที่ไปประกวดมิสเฟเวอรัตคืออาไทยซื้อดีโหวตให้เหรอซื้อลดคะแนนโหวตให้เหรอซื้อพวงหรีดเหรอ
เหมือนเขาซื้อดอกไม้ให้อ่ะ
อ๋อไม่ใช่ โอเคซื้อเป็นคะแนนบวกเนาะไม่ได้ซื้อเป็นคะแนนลบ
เออไปเออ เออเอาฉันเพิ่งรู้ว่าถ้าซื้อพวงหรีดคือ
โอเค ถ้าซื้อพวงหรีดคือลบคะแนนค่ะน้ำเพชรได้
เอาเหรอ
น้ำเพชรถูกลบไป20,000กว่าคะแนนเพราะว่ามีคนซื้อพวงหรีดใหญ่พวงหรีดใหญ่คือ10,000คะแนน
จริงปะเนี่ย แล้วใครซื้อ
ไม่รู้หาตัวไม่ได้
เอาเหรอ
ก็คิดว่าอาไทยไงเมื่อกี้แม่เรา
แต่ไม่แต่อาไทยอะคืออาไทยซื้อ <laughs> อาไทยซื้อดอกไม้
หรืออาไทยไม่รู้แล้ววันนั้นอาไทยไปซื้อให้คิดว่าเออฉันจะเพิ่มคะแนนให้แฟนฉันลบไปเลย20,000
เออ แรงมากนี่เห็นไหมเขาหวานกันมากๆซึ่งอาไทยก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนติดแฟนเขาอยากทำหน้าที่แฟนให้ดีที่สุดคือเขายอมเลยทุ่มทั้งกายทั้งใจทั้งทรัพย์สินเงินทองเขาขอทุ่มไปให้หมดเลยเออและแต่ว่ามันก็ไม่วายมีดราม่า
เออ เออ อืม อ่า ว้าย ฉันอยากมีแฟนแบบนี้
หมายถึงว่ามีแฟนอย่างอาไทย
ที่ทุ่มเงินให้ฉันทั้งหมด
หรอ
เปิดบัญชีมาแล้วคือบัญชีแฟนฉันเป็นศูนย์
แต่ของเราคือ
5 ล้าน
<laughs>
คือเงินแฟนทั้งหมดอยู่ที่บัญชีฉัน
อะไรนะพี่บิว
พี่โซไม่พอเพียงอีกแล้ว
ไม่บอกเพียงขโมย
ก็ฉันมันเป็นความพอเพียงของฉันพี่บิว
พอเพียงที่ 5 ล้าน
พอเพียงของฉัน5 ล้านแล้วฉันก็ซื้ออาหารดีๆให้แฟนฉันทาน
อ๋อ
หรอ
กลับไปที่อาไทยค่ะ
ถูกต้อง เนี่ยเห็นไหมกลับมาเรื่องพอเพียงอีกแล้วมันเหนื่อย
แต่ก็ไม่วายมีดราม่าขึ้นมาเขาดราม่าอยู่แบบอยู่ด้วยกันก่อนแต่งเพราะเขายังไม่ได้แต่งงานกันเลยและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาเพิ่งคบกันได้ไม่เท่าไหร่เอง
เออ อ่า อ๋อ เออ
แล้วก็เหมือนไปอยู่บ้านเดียวกันแล้วเออซึ่งอาไทยก็บอกว่าใครจะมองอย่างไงอ่ะเขาไม่ได้ซีเรียสเลยส่วนตัวเขามองว่าถือว่าการอยู่ร่วมกันอ่ะอยู่ด้วยกันก่อนแต่งอ่ะมันเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ฮะ อืมอืมอืม ฮะ อื
ซึ่ง
ม
มันก็จะได้แบบ รู้ว่าอีกคนนึงเป็นยังไงอีกฝ่ายนึงเป็นยังไงแล้วฉันก็จะได้ปรับตัว
ฮะ
เหมือนทดลองอยู่ด้วยกันก่อนอะ
เออ
เออว่าถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันไปรอดไหม
อ่า
ถ้ามันมีปัญหาตรงไหนแล้วมันปรับได้ไหมถ้าปรับไม่ได้แล้วแยกไหมหรือ
เออ
ถ้าปรับได้แล้วมันก็ไปต่อในแบบจุดต่อๆไปได้เออ
อ่า แล้วตอนนี้เธอปรับได้ยัง
หมายถึง
ชีวิตเธอ
ยังไม่ได้
อยู่ก่อนแต่งเหรอ
ใช่เพราะเธอก็อยู่ก่อนแต่งเหมือนกัน
กับใครนะ
กับคนเนี้ยว้าย
ต้องตอบเลย
ไปฟังเสียงไหมไปฟัง
มันพูดชื่อหรอได้เลยหรอ
เออ ไปฟังเสียงอาไทยจ้า
อ่ะไปฟังเสียงก่อนจ้ะ
แก้ข่าวนะฮะจริงๆอันนั้นผมพูดเป็นมุกนะในรายการที่ผมพูดออกไปอ่ะจริงๆไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ถามว่าติดแฟนไหมผมเป็นคนติดแฟนมากถ้าเลิกงานก็จะไปหาเวลาว่างอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับใช่คนเลยดูว่าเหมือนตัวติดกันตลอดเวลาระหว่างเนี้ย ขอให้ผ่านได้วันต่อวันผมก็ happy ละ อันนี้พูดจริงนะพี่วันนี้เรารักกันหรือยังวันนี้เรา happy หรือยังผมคิดแค่นั้นกับน้ำเพชรก็เหมือนกันนะพี่ วันต่อวันเลย สำหรับผม เราก็ไม่อยากพูดว่ายังไงแต่ถ้าตัวผมเองผมไม่ได้อะไรเพราะว่า มันควรจะได้เรียนรู้กันก่อนพี่ ดีกว่าถ้าสมมติแต่งงานไปแล้วเพิ่งได้มาอยู่ด้วยกันถ้าไปเจอจุดที่ไม่ชอบตอนนั้นอะบางทีมันแบบ มันก็อาจจะทำอะไรได้ยากแล้วสำหรับผม เป็นตัวเอง 100% ไม่ได้ทุกวันนี้ผมยังอยู่ในจุดที่ happy อยู่ผมก็เลยไม่รู้ว่าสักวันหนึ่งมันจะไม่ happy ไหม
เอออันในยุคสมัยนี้มันเป็นแบบนี้แม่
อ่ะนะโซ ถ้านะโซอ่ะให้เลือกระหว่างอยู่ก่อนแต่งกับแบบ ไปอยู่ด้วยกันตอนแต่งแล้วอะอ่ะเลือกกันไหน
ฉันว่าฉันไม่ได้แต่ง <laughs>
<laughs> สมมติหมายถึงว่าอยู่กับเขาเลยเหรอ
เธอ อ่ะพูดกับความจริงนะฉันว่ามันยากอะกับการแต่งงานของเพศเดียวกันนะแม่
สมมติ
อ๋อสมมติเนาะอ่ะสมมติว่าวันหนึ่งฉันจะต้องเป็นหญิงสาวที่จะต้องแต่งงานในอนาคตอีก5 ปีข้างหน้า
เออ
แล้วฉันมีแฟนหนึ่งคนฉันก็อยากจะอยู่กับแฟนฉันก่อน
หมายถึงอยู่ด้วยกันก่อนเหรอ
อยู่ด้วยกันก่อนอาจจะมีคอนโดด้วยกันฉันก็ต้องอยู่บ้านด้วยอยู่กับแฟนด้วยเป็นเรื่องปกติคือฉันรู้สึกว่าเนี่ยแหละอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของข่าวพี่โน้ตแน่กลับไปพี่โน้ตอีกแล้ว
<laughs> พอเพียงเหรอ
กลับไปเรื่องคนโบราณคนรุ่นเก่าคือเขาก็มีความคิดของเขาถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ได้เป็นความคิดที่ผิดมันเป็นความคิดแบบในจารีตประเพณีไทยที่สืบเชื้อสายสืบการเรื่องราวกันต่อมาว่า
อ๋อหัวกะอืม หรือต้องแต่งกันก่อนถึงจะไปอยู่ด้วยกันได้นะ
ใช่ คนเราจะต้องแต่งงานกันอย่างถูกขนบธรรมเนียมแล้วจะต้องเข้าเรือนหอแบบห้ามออกมา 24 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของแบบจารีตประเพ
หรอ อ๋อ
ที่มันเกิดขึ้นแต่ถามว่าในยุคสมัยเนี้ยมันเปลี่ยนไปขนาดนั้นแล้วอะเธอตอนเนี้ย เราไปเรียนโรงเรียนมหาลัยอะเราอยู่ออกจากตัวบ้านไปอะเราก็เป็นเราแล้วอะแล้วพ่อแม่เขาไม่ได้ตามเราไปตลอดอะฉะนั้นเราจะไปรู้ได้ไงยิ่งเราไปกีดกันเขาอะเขาจะยิ่งออกนอกลู่นอกทางหรือเปล่าเอออันนี้ก็แบบอ่ะหลายๆครอบครัวเขาก็จะมีความคิดเป็นของเขาแต่ในความคิดของฉันนะฉันรู้สึกว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดถ้ามันอยู่ในพื้นฐานของการแบบเข้าใจกันในทุกๆฝ่ายเธอเข้าใจปะอ่ะฉันไม่ได้เดือดร้อนเธอไม่ได้เดือดร้อนครอบครัวเธอเดือดร้อนไหมครอบครัวฉันเดือดร้อนไหมถ้าทุกคนไม่ได้เดือดร้อนเอาเลยเต็มที่
อืม อ่า เรามองว่าอยู่ที่ความพร้อมของทั้งสองฝ่าย
อืม ถูกค่ะคุณแม่
ถ้าพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันหรือพร้อมแบบในหลายๆอย่างอ่ะก็อยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าไม่พร้อมก็
จ้ะ อืม ค่ะ
ต่างคนต่างอยู่
ถ้าไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องอยู่เออก็แยกกันอยู่อยู่ซื้อคอนโดคนละห้องแต่ห้องติดกัน
อืม
ได้ไหม